ทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราก็เช่นเดียวกันนะครับได้มอบถุงยังชีพส่งต่อความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปยังพื้นที่ต่างๆครับในจังหวัดฉะเชิงเทรา นางจันจิราแก้วกุลปรีชารองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีการมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นซึ่งภายในก็บรรจุทั้ง ข้าวสารน้ำปลาน้ำตาลผงซักฟอกปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันพืชน้ำยาปรับผ้านุ่มผ้าอนามัยแล้วก็น้ำดื่มนะครับเนี่ยครบเลยฮะ ส่งต่อความช่วยเหลือครับผู้เฝ้าระวังกักตัว สิบสี่ วันที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ ผู้ที่กักตนเองอยู่ที่บ้านนะครับ อาจส่งผลให้ขาดรายได้ในช่วงถูกกักตัวรวมถึงเป็นกลุ่มรายได้น้อยและก็กลุ่มเปราะบางก็มีการส่งมอบชุดถุงยังชีพให้จำนวน สองร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน ส่วนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับกรรมการเหล่ากาชาดของทางจังหวัดเนี่ยก็ร่วมกับหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกันทำอาหารภายใต้โครงการหอการค้าปันสุขให้กับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครและผู้กักตนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และร่วมมอบกล่องบรรจุอาหารและสิ่งของต่างๆเพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนะครับที่เป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ ส่วนที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรากรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราก็รับมอบข้าวกล่อง ห้าร้อย กล่องครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวัดโสธรวรารามวรวิหารโดยมีพระราชภาวนาพิธานวิผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรวรารามวรวิหารนะครับแล้วก็ทางรองเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราที่ดำเนินการให้ความช่วยเหลือจัดชุดอาหารกล่องเพื่อที่นำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดฉะเชิงเทราผู้ที่ถูกกักตัวด้วยครับผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า